ตั้งกล้องกลับด้านปินจรินถือกล้องกลับด้านปินจริน ไม่เมื่อวานนี้ว่าจะพับผ้าไปด้วยพูดไปด้วยเมื่อวานนี้โอ๊ย ทำไมไม่เนื้อไม่ตัวกว่าเดิมไม่รู้ เป็นโรคขี้เกียจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่เมื่อวานนี้ไปฉีดไฟเซอร์เข็มที่3ใช่ไหม <laughs> ไม่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง กระดาษ ก็คือเจ้านายแบบว่า มันเป็นแบบช่วง drop in ช่วงนี้เขาจะแบบให้คนแบบคนแก่ที่เกิด1คริสตศักราช1956หรือว่า คนที่เกิดแก่กว่านั้นอะเกิดก่อนนั้นน่ะไปฉีดกลุ่มแรก กลุ่มที่2ก็คือให้กลุ่มนี่แหละที่มีพวก home care ดูแลหรือว่าอยู่บ้านพักคนชรา กลุ่มที่3ก็คือพวกที่ทำงาน home care กลุ่มที่4ก็คือพวกที่ทำงานบ้านพักคนชราแล้วหัวหน้าก็แบบเผื่อกันเนี่ยหัวหน้าก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการดูอะไรหรือเปล่า แบบดูหลักฐานหรือเปล่าหัวหน้าก็ปริ้นแบบนี้มาให้ เขาก็ปริ้นชื่อนามสกุลแล้วเขียนว่าทำงานใน home care ในเทศบาลนี้นะแล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่โลโก้ของเทศบาลให้จ้า ไอ้ทุกคนก็ตัดออกมาแล้วเราก็แบบกลัวกันเหนียวไงแล้วก็เลยคิดว่างั้นกูก็จะเอาใบ เนี้ยก็คือใบเขาเรียกว่าอะไรนะใบที่ทำงานอะ การ์ดที่ทำงาน ในเทศบาลแบบว่าเราเป็นพนักงานในเทศบาลนะ คือการ์ดเนี้ยสามารถใช้ไปรับแพ็กเกจของแทนบัตรประชาชนได้เฉพาะแถวเนี้ย <laughs> เฉพาะที่เราอยู่แล้วเมื่อวานเนี้ยก็ไปผิดที่เพราะว่าตอนที่ฉีดเข็มที่1เข็มที่2เนี่ยไปรับวัคซีนเข็มที่1เข็มที่2เนี่ยไปรับที่ตรงชั้นใต้ดิน <laughs> แล้วแบบแล้วพี่คิดก็เคยเห็นป้ายว่าไปรับวัคซีนชั้นใต้ดินนะแล้วพอจอด แล้วก็คือไอ้ตรงชั้นใต้ดินบ้านพักคนชรากับเขาเรียกว่า World Central หรือว่าอนามัยบ้านเราใช่ไหมคือมันตึกคล้ายๆตึกเดียวกันแต่มันอยู่แบบไกลกันประมาณหลายๆเมตรแล้วก็ไปจอดปุ๊บแล้วพี่คิดก็บอกว่าเนี่ยลงไปชั้นใต้ดินเลยฉีดวัคซีนแล้วเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราคิดว่าวัคซีนเข็มที่1เข็มที่2เราก็ฉีดที่ตรงนี้แหละ เข็มที่3ก็ตรงที่เดิมสิ ซึ่งเวลาที่พวกเราได้กันเนี่ยคือเวลา drop in ก็คือเวลาที่ไม่ต้องจอง เวลาเนี่ยแหละสำหรับกลุ่ม4กลุ่มทั่วๆไปเนี่ยเขาก็เปิดให้แค่แบบตอนบ่าย 3จนถึง6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วพอเราไปเราก็ไปมั่นเต็มที่เลยนะปุ๊บเราก็เห็นกระดาษอยู่2ใบเว้ยก็คือเวลาจะฉีดก่อนฉีดวัคซีนทุกๆอย่างอะทุกๆครั้งอะคุณต้องกรอกก่อนว่าคุณท้องไหมคุณมีแบบว่าแพ้อะไรเปล่าแพ้ยาอะไรไหมคุณได้รับอุบัติเหตุหรือว่าคุณได้ฉีดวัคซีนอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบคร่าวๆประมาณไม่เกิน10คำถามหรือว่า10คำถามนี่แหละ แล้ว แล้วไอ้ปอก็เห็นแบบไปซ้ายก็คือ influenza winter influenza ก็คล้ายๆไข้หวัดใหญ่ คือเขาต้องฉีดทุกๆปีช่วงนี้ใช่ปะและโควิดก็เหมือนกันก็ฉีดทุกๆปี เอ้ย อาจจะฉีดทุกๆปีช่วงนี้เหมือนกันช่วงเดือนเดียวกัน ก็มีทางซ้ายและทางขวา แต่เราเห็นแล้วว่า เฮ้ยมันเขียนว่าไข้หวัดใหญ่ influenza กูไม่ตอบ กูตอบใบที่เหมือนกูเคยตอบ ก็ตอบตอบเสร็จปุ๊บ ก็คือเขาไม่มีเขียนรายละเอียดอะไรเว้ยว่ามันคืออะไร แล้วคือเข้าไปนั่ง ก็คือมีแต่คนแก่ มีแต่คนแก่แล้วแบบเพื่อนร่วมงานว่าเดี๋ยวฉันเลิกงานไปเดี๋ยวฉันจะไปฉีดฉันก็ไม่เห็นเพื่อนร่วมงานสักทีเลย แล้วเราก็นั่งรอ แล้วฉันก็เออไม่เป็นไรป้าคนนั้นมาพร้อมเราพอดี แต่เขากรอกเอกสารช้ากว่าเราแล้วก็ให้ป้าคนนั้นไปก่อน ก็คือมีพยาบาลสองคนที่จะฉีดวัคซีน แล้วพยาบาลอีกคนนึงอ่ะ เขาไม่เดินมาหาเราเลยเว้ยเขาก็แบบจะไปหาคนอื่น แล้วไอ้ลุงที่นั่งรอแบบว่าเผื่อมีอาการข้างเคียงอะลุงที่นั่งรอลุงบอกว่า เดินไปเลยเดินไปเลย ก็คือเราแบบก็แบบเดินไม่เดิน เดินไม่เดินดีวะเพราะว่ามันไม่มีบัตรคิวไม่มีอะไรใช่ปะมันเป็นบ้านนอกอะเนาะเทศบาลบ้านนอกอะเนาะ ก็เดินไปปุ๊บ แล้วเขาก็ถามว่า ดีแล้วที่เขายังถาม คือเขาไม่ดูบัตรประชาชนอะไรเลย แล้วก็ถามว่าจะดูบัตรเปล่าไม่ดู ก็คือเอาแค่กระดาษที่เราตอบเขาอะ ให้เขา เดี๋ยวขอพับผ้าไปด้วยแล้วก็เมาไปด้วยนะ เอากระดาษอะให้เขาปุ๊บเขาก็ถามว่า ฉีดอะไรนะ ก็บอกว่าฉีดโคโรนาโควิดวัคซีน โคโรนาโควิดเหรอเขาบอกว่าโควิดเหรอใช่ใช่ใช่ ปุ๊บโอ้ยลุงเทศจัง ไม่ทันละ จะได้เนาะเดี๋ยวค่อยมาเมาเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เกรดหิมะดีกว่า <laughs> เห็นไหมพับผ้าไปด้วยเห็นไหม เออนั่นแหละ แล้วเราก็บอกว่าเออมาฉีดโคโรนา <laughs> คือแบบจึ้งไงแบบอยู่ดีก็แบบจึ้งตากูแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเออนั่นแหละโควิดวัคซีนนั่นแหละเขาบอกว่าอ๋อโอเค เข็มที่3ป่ะใช่ แล้วก็บอกว่างั้นก็ตรงนี้นะ จ้วงมาตรงนี้เลย บอกว่าเจ็บไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จฉีดเสร็จปุ๊บเราก็ชวนคุย ใกล้จะเสร็จอะตอนที่เขาจะจิ้มเข็มแล้วก็ถามว่า เธอปิดกี่โมงเหรอ5 โมง พอเขาบอกว่า5 โมงแล้วเริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่เวลา drop in กูเพราะว่าที่ที่ไป drop in อ่ะเขาปิดประมาณ6 โมงเย็นนี่แหละแต่เขาบอกว่าแต่ข้างบนอ่ะปิด6 โมงเย็นก็เลยรู้สึกว่า เหี้ยกูมาผิดที่ กูมาผิดที่อีนี่ ข้อมูลมี5 บรรทัดอีนี่อ่าน3 บรรทัดหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจ ก็เหมือนถ่ายรูปเอาไว้นะ แต่ไม่ได้ส่งเหมือนถ่ายรูปก็งงว่าไอ้กูไม่ได้ดูข้อความเหรอ ก็คือนั่นแหละมันเป็นช่วงที่แบบว่าไปเที่ยวไงก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาดูอะไรอย่างนี้ แล้ว แทงเสร็จปุ๊บ ถามเขาว่าอันนี้ยี่ห้ออะไร กูอีปอ ไฟเซอร์โอ้โชคดีที่มันเป็นไฟเซอร์ อ๋อโชคดี อีนี่มึงจะถามก่อนก็ไม่ถาม เพราะว่าแล้วก็ตอนที่นั่งดูที่ก่อนฉีดน่ะก็เห็นแบบลุงแบบคนนึงก็แบบว่าไม่ได้เอาเขาเรียกว่าการ์ดวัคซีนมาที่มันเป็นกระดาษที่เขาแบบเขียนว่า เขียนลายเซ็นแล้วก็เขียนวันที่แล้วเขียนโดสใช่ปะไม่ได้เอามาแต่คือเขามีดิจิตอลแบบเป็น QR code แล้วไงก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าไงก็ต้องข้อมูลอยู่ในดิจิตอลใช่ไหม ลุงนั้นไม่ได้เอามาแล้วป้าอีกคนหนึ่งเอามาแต่ป้าอีกคนหนึ่งก็เสือกเคลือบไปแล้วแล้วไปบอกว่าฉันเขียนไม่ได้ฉันเขียนลงไปได้ ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร แล้ว ป้าพยาบาลก็บอกว่าที่จริงอ่ะไม่เป็นอะไรนะ เราก็ฟังเขาคุยกันดูลาดราวก่อนจะโดนจิ้มแล้วก็ ฟังแล้วป้าพยาบาลก็บอกคนแก่ว่าที่จริงไม่เป็นไรถ้าเกิดเข้าเว็บไซต์ covid.se น่ะ ก็จะมีข้อมูลเรา ว่าฉีดเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ละ คือแบบพอเราฉีดเสร็จปุ๊บเดินออกปุ๊บก็คือบังเอิญเจอพยาบาลคนหนึ่งพอดีพยาบาลคนที่เขาจะเลิกฉีดแล้วแล้วคนนี้เขาเก็บเอกสารขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหมไปออฟฟิศเขาแล้วเขายังเดินกลับลงมาอีกก็เลยบอกว่าก็เลยบังเอิญพอดีก็เลยถามว่า เธอ แล้วในโควิด บีวีสน่ะ ข้อมูลเข้าเมื่อไหร่หรอเข้าพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่ประมาณ next week นะ nästa vecka ประมาณสัปดาห์หน้านะคะ <laughs> เราก็เลยโอ้ยกูรอด รอดอันนี้ไม่ค่อยยับเหมือนอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยคิดว่าอู้รอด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  แค่นั้นแหละ เพราะว่าโควิด เขาเรียกว่าหลักฐานการฉีดอะไรเงี้ยที่เป็นบาร์โค้ดเนี่ยคือมันสำคัญไง ตอนแรกก็แอบมองแบบว่าป้าเก็บกระดาษกูไปรวมกับคนอื่นไหม <laughs> แต่เขาก็คงงงว่า คนอื่นนี่เอ้ยทำไมตัวนี้มันดูบางลงอ่ะ แปลกไหมอ่ะ เขาคงแบบว่าอีนี่ คนอื่นหัวขาวหมดเลยอีนี่เป็นผู้ใดทำไมดูมันเหมือนยืดๆอ่ะ อ๋อมันดูบางเพราะมันดูยืด นะเสื้อไหมพรมที่ใส่ไปเที่ยวจำได้ไหม อุ้ยยืดมากเลย <laughs> เดี๋ยวต้อง ดูสิยืดมากเลยอ่ะพี่คิดอ่ะโทษพี่คิดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องลองปั่นสัก30ให้มันหด มันก็หดไม่ได้อีกเพราะมันไม่ใช่ขนแกะ เสื้อถักอะไรเงี้ยต้องซักประมาณแค่20-30 องศานะแล้วก็อย่าซัก หลายรอบซักประมาณไม่กี่ร้อยรอบไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดีนะที่เป็นมือสองแต่มือสองมันอยู่สภาพดีไง60 โครนโน่ไหมที่ซื้อมาแต่ใส่ได้แค่ครั้งใส่ครั้งเดียวอยู่เลยโอ้ยแรงไฟฟ้าสถิต <laughs> แต่ใส่ได้แค่รอบเดียวอยู่เลย แล้วก็สวยด้วยตัวเนี้ยที่ซื้อมาดีที่ โอเค ใช่แต่ก่อนน่ะชอบคิดว่ามาไงแต่ก่อนชอบคิดว่าเวลาไปเที่ยวต้องมีผ้าเช็ดหน้าอะไรของตัวเองแล้วก็เอาอันเล็กไปด้วยนะคือแบบล้างหน้าเสร็จก็คือเช็ดใช่ไหมก็คิดว่าอันนี้ก็คงพอแล้วก็ผึ่งเอาไว้ 2-3 วันก็โอเคแล้ว ว่าเป็นคนเป็นสิวง่ายแต่ลืมจ้าใช้ผ้า เช็ดหน้าที่ จะเรียกว่าโรงแรมได้ไหมนั่นแหละที่โรงแรม แล้วก็ ไม่ <laughs> เป็นสิวนะแต่กลับมาเนี่ยเป็นอันนี้อันนึงอันนี้อันเก่า เป็นอันนี้อันเดียวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละ ก็แปลว่าเราทำความสะอาดผิวหน้าดี ไม่มีอะไรแล้วเห็นหน้านี่อยากฉีดเหนียงอยากทุบหน้าทำทั้งหน้าเลย เหนื่อย อ๋อใช่ แล้วก็ลืมมาอีกอย่างหนึ่งว่าผลข้างเคียง ของเข็มที่3มีอะไรทุกครั้งก็จะแบบไม่คิดว่าเป็นผลข้างเคียงเพราะว่าตอนฉีดเข็มแรกเข็มที่2อ่ะ มีแค่ ตอนนอนจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหงื่อออกมั่งแล้วก็หนาวมั่งเหงื่อออกมั่งหนาวมั่งทั้งคืนเนี่ยประมาณแบบไม่เกิน 3-4 ครั้ง แล้วตอนนั้นก็คิดว่า คิดบวกไงเป็นคนคิดบวก <laughs> คิดว่า ไม่ใช่ผลข้างเคียงของวัคซีนหรอก เราเคยเป็นไงมันไม่ใช่การเป็นครั้งแรกไงคิดว่า กูเคยเป็นนี่หว่าเราเคยเป็นมันไม่ใช่ผลข้างเคียงของวัคซีนเราเคยเป็นยังไงมันไม่ใช่ผลข้างเคียง ก็คิดแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นน่ะ นึกก่อนนะว่าเหมือนปวด ร่างอะปวดแบบเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวพูดผิดเหมือนแบบโอ้ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวจังเลยเหมือนแบบเหมือนคนที่จะไม่สบายเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวจังเลยแบบ จำไม่ได้ว่าก่อนฉีดวัคซีนเนี่ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอยู่หรือเปล่า แต่รู้เลยว่า เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบ่อยทั้งที่ ทำงานไม่ได้หนักเลยย้ายมาทำงาน home care นี่คือไม่ได้หนักเลยแบบไม่ได้ยกคนแก่ไม่ได้ต้องใช้ร่างขนาดนั้น คือมันไม่หนักอะเนาะแล้วไม่เจอคนแก่ที่หนักด้วย แล้วงานมันก็ไม่ได้เยอะ ขนาดนั้น <laughs> แบบมันไม่ได้เคร่งเครียดอะไร ก็คิดว่าเอ๊หรือว่าไม่ค่อยอาบน้ำหรือเปล่านะหรือว่า ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือว่าทำงานน้อยใช้ร่างน้อยเกินไปก็เลยปวดเมื่อยวะ <laughs> มันต้องปวดเมื่อยหรือเปล่าถ้าทำงานเยอะๆต้องปวดเมื่อยหรือเปล่าอันนี้คิดตรงกันข้าม แล้ว เนี่ยพอฉีดโดส3นี่ใช่ไหมเมื่อวานเนี้ย ก็คือแบบไม่ได้ปวดแขนอะไรพอฉีดเสร็จปุ๊บพอตกเย็นอะเริ่มปวดกว่าเดิมวันนี้ปวดกว่าเดิมอะ แล้วแบบพอตื่นเช้ามาก็แบบว่าปวดแบบเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวช่วงบนแล้วแบบมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบ รู้สึกไม่อยากทำอะไรแต่กูก็ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำงานใช่ปะ ถ้าลาตอนเนี้ยคือโดนหักตังค์นะแล้วก็ไม่สามารถ search เงินคืนได้ เพราะว่าเขาหมดอายุไปแล้วอะ ก็แบบ ทำไมนะ ก็เลยคิดว่าสงสัยเป็นที่วัคซีนหรือเปล่าวะมันรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วแบบมานึกถึงว่าเอ๊ะที่กูเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะเตียงหรอกมั้งอาจจะเป็นเพราะ วัคซีนหรือเปล่า ไม่รู้เพราะว่า ตอนนั้นก็คิดว่าเป็นเพราะเตียงเพราะพี่คิดก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบ้างบางครั้ง อันนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เป็นที่วัคซีนหรือเปล่า หอมจังเลยน้ำยาปรับผ้านุ่ม พี่คิดเป็นคนซื้อยาที่คิดเป็นคนร้านซักอบรีด น่าจะดูเกี่ยวกับ ซักอบแล้วก็อีปอเนี่ยเป็นผู้พับซัก แล้วก็นาวเป็นผู้ซื้อ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วการที่คุยกับตัวเองบนกล้องแล้วก็ลง YouTube นี่เป็นการบันทึกประจำวันบันทึกเรื่องราวในชีวิตของตัวเองด้วยนะและอย่างที่สองก็คือแบบว่าคลายเครียดด้วยนะไม่อยากจะบอก ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเครียดเรื่องเครียดอะไรถ้าเรื่องเครียดเยอะๆที่ไม่อยากจะพูดออกมาก็คือพูดกับเพื่อนแล้ว คิดว่าเพื่อนสนิท คิดว่าไอปอคงไม่รู้สิคิดว่าถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทเราคงคิดว่าไอปอมีเรื่องเครียดแต่คงไม่เยอะเยอะเยอะไม่มีปัญหาเยอะปะวะ นั่นแหละแล้วก็เพื่อนสนิทก็มีอยู่คนหนึ่งต้องคนหนึ่งนะที่แบบสามารถคุยได้ทุกๆเรื่องรองลงมาคือแม่กับพ่อแล้วก็น้องสาว